ครับสวัสดีครับผม <coughs> ครับมื้อนี้ กินผัดกะเพราเก่าครับ <coughs> มื้อนี้ อาหารกินง่ายๆ กินบรรยากาศข้างนอกครับข้างในเรือนร้อน เลยมานั่งกินข้างนอก บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ข้าวเช้ากินสวยจักหน่อยครับมื้อนี้ <laughs> มากินข้าว9 โมงกว่าเกือบ10 โมง ผัดไข่ดาวครับ ไข่ดงไข่ดาว ซื้อนำแม่ค้าเพิ่นนั่น แยกใส่ถุงมาให้ มา เทกินเอา มื้อนี้นั่งกินอยู่ร้านครับ เขาส่ำนี้แหล้วครับ ข้าวหว่าน เพิ่งเห็นอันนี้นาผม อยู่ใกล้เรือนผมทุ่งนานี่ น้ำก็เริ่มสิขึ้นมาประมาณครึ่งต้นข้าวแล้วล่ะ น้ำคือฝนตกมันเลย <laughs> น้ำหงลงมาใส่ไร่นา แต่ว่าก็มีหญ้าผสมนำครับ มีทั้งหญ้าทั้งต้นข้าวปนกัน เพิ่นก็ข้าวมันก็หว่านทุกปีแหล้วครับข้าว <coughs> เพิ่นบ่ได้อันนี้เพิ่นบ่ได้ ดำ <coughs> ดำมาก็บ่คุ้ม เสียเงินค่าจ้างค่าหยังแหน่ถ้าเสียค่ารถไถเขาเจ้าก็พอแรงแล้ว ส่วนมากมีแต่หว่านเอาอย่างเดียวเลยข้าวซุมื้อนี้ นาทุ่งใด ก็ คนก็มีแต่หว่านเอาเป็นนาผู้ใดก็เขาเจ้าก็หว่าน เขาเจ้าบ่ค่อยดำนะครับมันบ่คุ้ม แต่ว่าดำเอาก็ดีไปอย่างหนึ่งคือมัน งามอยู่ครับแต่ว่า คันน้ำบ่ท่วมก่อน <laughs> คันปีใดน้ำท่วมไร่นาบาง ข้าว บาง คนนี่ ข้าวมันตายครับแต่ว่าแถวบ้านผมไคอยู่ดอกมันบ่ท่วม มันบ่ท่วมไร่นา บ่คือจั่งทางแถวอื่นนะครับ ทางแถวอื่นมันทางบ้านอื่น มีน้ำท่วมก็มี แต่กี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลาอยู่ พ่อใหญ่ผมเลาก็มาทุ่งแต่ว่าหลังจากเลาตายแล้วเลาก็ ให้ลูกให้เต้าเลาให้น้าผมเฮ็ดแทน มาแบ่งที่แบ่งหยังกัน ตามจริงไร่นาผมฝั่งทางพู้น ฝั่งนี้เป็นไร่นาน้องชายแม่ผม มันแบ่งกันแล้ว หลังจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายหมดก็มาแบ่งกัน แบ่งแต่กิ่งอยู่แต่ว่าแบ่งก็ไปเซ็นไปหยังไปมอบอำนาจ ให้เขาเจ้า นา 4 ไร่ครับ นาผม ฝั่งทางพู้น ฝั่งละทางพู้น ให้น้าเลาเฮ็ดให้กินน่ะวะ ผมก็บ่มีปัญญาหาเงินมาไถนาดอก จ้างรถไถนาเฮ็ด เลาก็รับเฮ็ด ให้กินยามนั้นเลาก็ ให้ไปเอาข้าวเหนียวข้าวสารมานึ่งกินเลาก็บอกไปเอาอยู่ มันได้ ปีกายปีก่อนนี่เงินภัยน้ำท่วมก็ รัฐบาลเขาช่วย ก็ได้นำเขาอยู่ดอกแต่ว่าน้าผมก็ได้จักพันบุ แต่ว่าผมได้แค่500 เลาแบ่งให้ผม นอกเหนือจากนั้นเลาใส่เลาสิเอาไปกินหมดนะเลาสิเอาไปใช้หมดแล้ว แบ่งให้ผมแค่500 นี่แหละพี่กายนี่ <coughs> ให้นี่แหละครับมันมีปลาขอน ผมก็ไปเก็บขึ้นมา ตอนนั้นเอ้ยบ่แม่นอันน้าผมมันไปเก็บขึ้นมา เพิ่นได้ครับผมก็เคยถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ให้นี่แหละได้ปลาข่อตัวบักใหญ่ส่ำแขน ไอ้ช่วงอัน เกี่ยวข้าวแล้วครับ น้ำมันเหลือมันเป็นน้ำข้นๆ หรือว่าช่วงอัน ประมาณเขาสิขึ้นฮวงอะนะ น้ำมันเป็นข้นเลยบัดนี้มันจะมีปลาข่อนครับให้นี่ เก็บเอาได้ ผมก็บ่ค่อยลงเก็บดอกว่าแต่ว่าก็เคยลงเก็บอยู่ เที่ยวหนึ่ง ได้อยู่ปลา พอได้กินอยู่ครับ ถ้ามันได้พอกระเทินได้สักสองตัวเนี่ยผมก็ปล่อย ปลาลูกคอก มันก็ไหลมา จากสาคนอื่นนะครับ ซุมลูกปลาลูกคอกมันอยู่ใกล้สระเขาเจ้า ฝนตกคราวเดียวน้ำเต็มสระเลยครับ ตกบ่กี่มื้อโอ้ยน้ำเต็มสระคราวเดียว ฝนเม็ดใหญ่เติบครับมันก็เลย มันตกลงมามันเลย <laughs> น้ำเต็มสระไว้ น้ำท่วมตานี่ให้นี่สิได้เป้งไปทั้งพุ่นครับ ว่ากันท่วมให้นี่อยู่ใกล้ๆเฮียนผมนี่ <coughs> รับรองว่า มีโอกาสที่น้ำสิไหลเข้าไปทางเฮียนครับ ช่วงปีกายนี่มันไหลเข้าไปลอดต้นคา โหงเข้าไป ที่แล้วมันไหลมาทางพี่เด้อครับนี่พี่ ครับ ไหลไปทางพี่ เข้าไปข้างเฮียนพี่แล้วพี่ขึ้นมาแต่ว่ามันบ่เข้าไปในเฮียนเด้อบ่เข้าไปในประตู ในเฮียนเด้เพราะว่าที่เฮียนมันถมมันดินสูงกว่านะครับแต่ว่ามันสิไหล พุ่นละ ก็ไปข้างเฮียนครับแล้วนี่ก็เป็นต้นข่าครับมันก็ไหลครับไปท่วมต้นข่านี่ละท่วมอยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าก็บ่ได้ท่วมสูงนะครับท่วมน้อยๆ สินะครับมันน้ำมันหล่นออกมาจากไร่นานะครับเพราะว่า นี่มันเป็นไร่นาเนาะ มันเป็นไร่นาตรงนี้น้ำล้นไร่นานี่มันก็ คันฝนตกแห้งคักอีหลีมันก็มีโอกาสที่ ท่วมขึ้นมาฮอดพี่ครับ ว่าดินแถวนี้มันสูงอยู่นะครับมันไร่นามันต่ำกว่าอยู่ คันถมดินสูงก็เลยแล้วมันยังดีครับ มันมีโอกาสน้ำบ่ท่วม แต่ว่าให้มันสูงกว่า เหนือสระไปอีกครับ คันอยู่ใกล้สระน้ำ ก็ต้อง safety ไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน กะว่าถมให้ดินมันสูงท่วมสระนะครับใหญ่มันใหญ่พอดีกับสระน้ำนะครับ มันสิดีคันอยู่ทุ่งนาคันอยู่ใกล้สระน้ำมันสระน้ำมันล้นเนี่ยมันถมดินต่ำส่ำสระน้ำมันสิมีโอกาสท่วมเรือนเลย เราต้องถมให้มันสูงกว่าสระน้ำขึ้นไปอีก ครับน้ำมันสิล้นออกมาจากสระมันก็สิไหลไปหม้องอื่นมันสิบ่ขึ้นไป มันสิบ่ไปท่วมเรือนเราเลยนะครับเพราะว่า ต่อไปผมก็สิไปสร้างบ้านอยู่ทางพุ่นน่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกผมไปถมดินทางพุ่นอยู่เฮ็ดต่อไป เรือนหลังนี้ครับเพิ่นก็ บ้านหลังนี้เพิ่นก็สิรื้อถอนเพราะว่าเพิ่นสิมาถมเฮ็ดเป็นคันไถนาหมดแล้วนี่ อันนี้มันนาผมเพิ่นบอกเว้าให้ฟังว่ามันคาผมมาอยู่นี่ซื่อเพิ่นเลยบ่ม้างออก ต่อไปเพิ่นสิม้างออก ครับม้างออกผมก็ต้องไปถมดินสร้างเรือนฝั่งทางพุ่นครับฝั่งทางพุ่น ที่นาผมกำหนดให้ไปถมดินนะ <coughs> สร้างบ้าน ตัวนี้ก็ ต่อไปก็บ่แน่สิอยู่ได้โดนส่ำใดครับจักสิอีกพอ10 ปีบ่ก็บ่แน่ใจ <laughs> น้าผมเพิ่นว่ามันสิมารื้อถอนออกอยู่ รื้อถอนออกเพิ่นสิมาถมเฮ็ดเป็นคันนาเพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ ทุ่งไร่ทุ่งนาน้าผมน้าน้องชายแม่ผมนี่ครับ ครับ มันเป็นที่ทุ่งไร่ทุ่งนา จั่งใดก็ หาเงินเก็บได้ยามใดพู้นล่ะครับบ่ได้เงินง่ายก็ รอจั่งซี้อยู่จั่งซี้ไปเรื่อยๆจนกว่าสิมีเงินสร้างบ้านพู้นล่ะ <laughs> บ่มีก็อยู่ไป ขอบคุณหลายๆครับ ที่รับชมครับ